สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์การกดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจแล้วก็ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจ support ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันด้วย อยากจะทำให้เป็นทุกช่วงเวลาเลยทีเดียวนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆ ฟังแล้วมีความสุขมีความเพลิดเพลิน เพราะว่าเรื่องราว story ของแต่ละคนเรารู้อยู่แล้วว่าไปต่อได้หรือไม่ได้ แค่ไปต่อไม่ได้เราก็ move on ให้เร็วที่สุด เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองมากๆ move on ตัวเองให้เร็วนะคะ เคารพแล้วก็ซื่อสัตย์ตัวเองให้กับตัวเองให้มากๆเนี่ย เดี๋ยววันแล้วก็เวลาที่ใช่นะคะ ช่วงจังหวะของชีวิตของเราจะมีคนที่เขารอคอยคุณอยู่ซึ่งเป็นรักแท้จริงๆ รักแท้ที่โรแมนติกที่จะทำให้คุณนะคะ มีแต่ความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะ topic ของเราเราจะมาเล่นใน topic ที่ว่า ปลายทางที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแบบใดนะคะ กับ 3 ภาพนะคะ Oracle Card ให้เลือกนะคะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เราจะใช้นะคะกงล้อแห่งโชคชะตาในการทำนายนะคะว่า ปลายทางที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแบบใดนะคะ กับความรักนะคะ และเราจะมาทอยลูกเต๋ากันด้วยนะคะ มาดูซิขอไพ่5ใบค่ะออกมาแล้วนะคะ คือในความรู้สึกเลยนะคะ ว่าจะต้องได้10เหรียญแน่ๆเลย เพราะฉะนั้น10เหรียญออกมาจากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใบเดียวน่าจะพอแล้วถูกไหมคนกองที่1นะคะ10เหรียญความมั่งคั่งแน่นอนค่ะนะคะ คุณจะได้เจอความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่ perfect มากๆนะคะ เพราะว่าตัวตนของเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ได้อายุมากกว่าคุณแล้วก็เขาจะต้องเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมอะค่ะเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จในชีวิตมีทรัพย์สมบัติอย่างเยอะแยะมากมายนะคะที่จะเข้ามา support ดูแลคุณได้ไม่ให้คุณต้องลำบากเลยแล้วก็มีโชคทางด้านการเงินเหมือนกับว่าเขายิ่งมาช่วยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเติมเต็มมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความมั่งคั่งมั่นคงมากๆเลยนะคะดูสิได้จิบไวน์กันนะคะแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันมีการจิบไวน์อาจจะมีสวน สวนไวน์นะคะ มีไร่นา <laughs> มีไร่นานะคะ มีสวนองุ่นเยอะแยะมากมายนะคะ หรือคุณอาจจะได้แฟนที่ต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความโรแมนติกความอบอุ่นความมั่งคั่ง คุณจะได้แต่งงานกับคนที่เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ แม่ใบเดียวตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถึงแม้มันเป็นการรอคอย แต่มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ 10 ไม้เท้า ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ ใกล้ถึงปลายทางแล้วนะคะ 10 ไม้เท้า แม้ว่า ตัวตนคุณเป็น The Empress คุณดูสิเห็นไหม คุณเซ็กซี่มากนะคะ คุณดูดีมากๆเลย คุณเป็นคนที่พร้อมแต่งงานแล้วค่ะ เพราะพร้อมที่จะมีลูกแล้ว 10 ไม้เท้ามันเป็นการเดินนะคะ เดินหน้าต่อไปในเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวัน และก็เป้าหมายปลายทางนะคะ ที่จะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ มันช้า มันมีอะไรที่ต้องฝ่าฟันแล้วก็อุปสรรคถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ คนคนนี้แม้อยู่ไกลจากคุณมีความต่างจากคุณเขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ พร้อมที่จะเข้ามาเด็ดหัวใจของคุณ เพราะว่าคุณคือ The Empress คุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คุณเป็นคนที่พร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงหนักแน่นพร้อมดูแลพร้อมแต่งงานพร้อมมีลูก แล้วคุณก็เป็นคนที่สวยและมีเสน่ห์และเซ็กซี่มากๆนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาแต่งงานกับคุณ แล้วก็พาคุณไปอยู่ในที่ที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ The Star แล้วก็ The Moon นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะ มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี หรือว่ามีทรัพย์สมบัติมั่งคั่งมากมาย หรืออาจจะเป็นระดับผู้นำ ผู้บริหารระดับ CEO ก็ได้นะคะ หรือ บั้นปลายนะคะ เหมือนปลายทางที่เราคอยจะสิ้นสุดลงเนี่ย คุณจะได้แต่งงานแล้วก็มีความสุข มีความมั่งคั่งในชีวิตมากๆ ทั้งสามี ทั้งลูก ทั้งหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบเป็น10เหรียญ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นการรอคอย ช้าๆค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นให้มันได้ ใช้เวลาแล้วก็เรียนรู้กับชีวิตเราให้มากขึ้น เพราะว่าชีวิตอะค่ะมันมีอะไรที่ต้องทำหรือว่าต้อง ผจญภัยหรือสร้างหรือใช้เวลาให้คุ้มค่า เพราะว่ามันมีค่ามากๆ เมื่อไหร่ที่เรา อายุมากขึ้นไปกว่านี้แล้ว เราจะรู้สึกว่าเรายังอยากที่จะมีอะไรที่จะทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไร อยากจะกินอะไร อยากจะไปไหน ทำแล้วก็ทำให้มีคุณค่ามากที่สุด เพราะว่าวันแล้วก็เวลาเดินเร็วมากๆนะคะ คนคนนี้ จะมาทำให้คุณรู้สึกว่า The Star เป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นความสุขมากๆเลย เขาจะทำให้จิตวิญญาณของคุณมั่นคง แล้วก็มีความสุข มีความมั่งคั่งมากๆนะคะ เป็นแรงอธิษฐานระหว่างคุณกับเขาเลยทีเดียวนะคะ แม้คุณอาจจะมองดาวขึ้นไปบนฟ้า เขาอาจจะมองขึ้นไปบนฟ้าในยามที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวหรือพระจันทร์เต็มดวงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ได้ร้องขออธิษฐานนะคะ กับ จักรวาลกับพลังงานแห่งดวงดาวแล้วก็จักรวาลเพื่อที่จะ ได้เจอคนที่ใช่เป็นรักแท้สักทีหนึ่ง และก็ปลายทางที่รอคอยนั้นขอให้สิ้นสุดและจบลงแบบมีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ความสุขความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อกันและก็เคียงข้างกันและกันนะคะ คนกองที่1พลังงาน ไพ่สวยมากๆเลยนะคะ เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกมาเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เหมือนกับว่า เป็นการ support นะคะ มีความต่างแต่มีความเหมือน มีความโรแมนติก แล้วก็มีความลงตัวนะคะ ปลายทางที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแบบใด ขอ Romance Angels ค่ะ Playfulness นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นไปนะคะ ตามจิตวิญญาณภายในจิตใจของเรา Calling in your soulmate นะคะ เพราะว่าคุณเรียกร้อง soulmate ใช่ไหม คุณจะได้เจอ soulmate คุณจะได้แต่งงานกับ soulmate ปลายทางที่รอคอยนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับ soulmate ของคุณที่คุณร้องขออยู่ภายในใจเห็นไหมคะ คุณร้องขอเขาก็ร้องขอคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้น คุณจะได้แต่งงานกับ soulmate ของคุณและมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันว่าจะตกที่เลขอะไรนะคะ เลข2ค่ะ เลขคู่ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะมี เราสองคนเคียงข้างเคียงคู่กันนะคะ หรืออาจจะมีลูก2คนก็ได้นะ หรือจะได้เจอกันเดือนกุมภาเดือนที่2อ่ะ มันหลายแบบเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอนุญาตนะคะ ให้คุณได้เรียนรู้กับชีวิตจริง ให้เรียนรู้กับความรักที่จริง คุณรู้ว่าคุณเป็นอะไร คุณรู้ว่าจริงๆต้องการอะไร เพราะฉะนั้นจงแสดงพลังงานแห่งจักรวาลและพลังงานในตัวตนของเรา จากจิตวิญญาณของตัวเราสร้างนะคะ แล้วก็คิดในสิ่งที่ดีอยู่ใน standby กับความรู้สึกที่เป็นบวก แล้วก็ balance ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็มีความสุขให้มากๆนะคะ คนกองที่1 นี่คือปลายทางที่เราคอยจะสิ้นสุดลงแบบใด ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ปลายทางที่เราคอยจะสิ้นสุดลงแบบใดนะคะ เรามาดูซิ ของคนกองที่2นะคะ เรื่องราวความรักจะสิ้นสุดลงแบบใด ปลายทางที่ทุกคนรอคอยนะคะ Six of Cups ค่ะ สวยงามมากๆเลย คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติของคุณนะคะ 6 ถ้วย และหรือคุณอาจจะได้เจอคนที่คุณคุ้นเคย เหมือนอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกมันคุ้นเคยมากๆ มันเป็นความรู้สึกเก่าๆนะคะ และเวลาที่คุณได้รู้จักกับเขา ถ้าคุณไม่เคยได้รู้จักกับเขาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเจอกันครั้งแรกรู้สึกคุ้นเคยมากๆ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ 7ไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Tower อย่างที่บอกค่ะว่า คุณอาจจะได้ติดต่อกันออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาที่คุณได้เจอกับเขาครั้งแรก แล้วก็คุณจะรู้สึกตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอรู้สึกมันรวดเร็ว แล้วก็กระทันหันมากๆ มันจะมีความรู้สึกของความคุ้นเคยมากๆค่ะ เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือนอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน มันเหมือนมีความสุขจังเลย มันเหมือนกับว่าความรู้สึกนี้แหละที่รอคอยมานานแสนนาน คนนี้แหละใช่เลย หัวใจคุณจะตอบว่า คนนี้แหละใช่เลยนะคะ มันจะไม่มีความคิดอะไร ความคิดจะไม่ได้บอกว่าใช่ แต่หัวใจอะค่ะ มันจะตอบได้เลยว่าคนนี้แหละใช่นะคะ ถึงแม้ว่าความคิดเราจะรู้สึกว่ากลัว แล้วก็มีความกังวลเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีอะไรกระทันหัน แต่ มันจะมีความ มั่นคงทั้งสอง ฝ่ายนะคะ ทั้งคู่เลยทีเดียว คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติ และคนในอดีตชาติคนนี้นะคะ เขาจะมั่นคงต่อคุณเพียงผู้เดียว เพราะว่าเขาจะต้องการรักษาความสัมพันธ์ ไม่ให้ความสัมพันธ์มันจบลง หรือว่าอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นความรู้สึกมันจะรวดเร็วมากๆ และ คุณกับเขาต้องมีอุปสรรคกันเกิดขึ้นนะคะ มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ระยะทาง หรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่เข้าใจกัน ต้องห่างกันออกไป ต้องทิ้งเวลา ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะ เข้าใจความรู้สึกของคนทั้งสองคนให้มากขึ้น เมื่อไหร่ที่เราใช้เวลาศึกษาดูใจกับคนที่เข้ามาหาเราอะค่ะ มันจะรู้สึกว่ามันได้คิดได้ไตร่ตรองได้ตกผลึกความคิดความรู้สึกมากขึ้นไป และมันจะช้าๆค่อยๆเป็นค่อยไป เราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็อะไรดีๆนะคะ ยิ่งมันรวดเร็วกระทันหัน บางทีเราไม่ได้ฉุกคิดเราก็มันอาจจะเป็นอย่างนี้ แต่สุดท้ายมันก็จบลงด้วยความเสียใจ เพราะฉะนั้น คนคนนี้จะไม่ใช่เลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะเป็น9ถ้วยนะคะ คุณกับเขาจะมีพร้อมทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองได้ทั้งคู่เลยนะคะ enjoy กับชีวิตตัวเอง แล้วก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้มาเจอกัน อัศวินไม้เท้าอาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้ และคนคนนี้ถึงแม้จะห่างไกลจากคุณออกไป ถึงแม้จะไม่ได้พบเจอกัน ถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ เขาพร้อมที่จะลุยนะคะ เหมือนกับว่าต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ยังไงก็ไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะมีเหตุการณ์อะไรที่ต้อง กระทันหันมากๆ หรือว่าทำให้ต้องรอคอย ทำให้ต้อง ใช้ความพยายามนะคะ หรือว่าจิตใจที่อดทนเข้มแข็ง เขาก็จะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด เพราะว่าเป็นอัศวินไม้เท้า พร้อมลุยไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ และก็อยากที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง เพราะว่าเขาต้องการให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ เขาเป็นเก้าถ้วยนะคะ และเขาต้องการคือการแต่งงาน มีครอบครัว มีความรักที่อบอุ่น เห็นไหมคะว่าความรักที่อบอุ่นมากๆเลย มีคุณมีเขา แล้วก็มีลูกอีก2คนก็ได้หรือ3คนนะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ต้องการที่จะมีความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น สามารถ support ดูแลคุณได้ เป็นคนอดีตชาติของคุณนั่นเองที่กลับมาเจอกับคุณในชาตินี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แสดงว่า คุณเจอกับเขาก่อนก็ได้ แล้วคุณก็พลัดพรากจากกัน หรือว่าต้องห่างกันไปเพื่อที่จะพัฒนาจิตใจพัฒนาตัวตนของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปได้ดังนั้น เพราะว่าการทำนายเป็นการ สุ่มทำนายออกไปด้วย พลังงานของผู้อ่านไพ่ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่ะ อยากที่จะให้ทุกคนค่อยๆดู ค่อยๆใช้เวลา อาจจะเป็นอีกคนนึงที่คุณไม่เคยเจอนะคะ แล้วได้มาเจอกันออนไลน์ แล้วก็ได้มาพบรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะว่าความรู้สึกมันจะเป็นอะไรที่เก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่นที่คุณรอคอยมานานแสนนาน และหัวใจของคุณจะตอบได้ทันทีว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นปลายทางที่รอคอย จะสิ้นสุดลงแบบใดคุณจะได้แต่งงานแล้วก็มีความสุขเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆ คุณจะได้พบเจอคนในอดีตชาติของคุณ ที่ไม่ว่าจะห่างกันไปกี่ชาติกี่ชาติ แล้วก็มาเจอกันอย่างไร ก็ยังคงที่จะต้องการรักษาความสัมพันธ์ สู้ เพื่อที่จะให้ได้คุณมาเป็นคนในชีวิต เป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ คนกองที่2นะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ปลายทางที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแบบใดคะ Children ค่ะ Your love life is being นะคะ affect by children คือชีวิตความรักของคุณนะคะ มันจะ แน่นอนเป็น Six of Cups เป็นความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกเก่าๆ คุณจะรู้สึกว่าตกหลุมรักกันแล้วเหมือนกับเป็นความรู้สึกเด็กๆ ความรู้สึกที่โรแมนติกแบบ เวลาคุณอยู่กับเขามันจะมีความมุ้งมิ้ง มีความฟรุ้งฟริ้งอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเราเป็นเด็กเนาะ เราก็อายุมากแล้ว แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ ยิ่งมีความรักความโรแมนติก ก็ยิ่งทำให้คนนะคะ รู้สึกว่ายังเป็นเด็กมากขึ้น เพราะว่ายังไงถึงเราอายุมากขึ้นแต่หัวใจและความรู้สึกของเราก็ยังรู้สึกว่าอยากกลับเป็นเด็กจังเลย เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะมาสานความสัมพันธ์ให้รู้สึกว่ายังคงเป็นเด็กด้วยกันเสมอ ยังคงมีความโรแมนติกแสดงความรักแสดงคิสกอดหรือว่าทำอะไรที่มุ้งมิ้งและฟรุ้งฟริ้งมากๆ มันจะเป็นรักที่ยอดเยี่ยมนะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าไปแบบมีความสุขความมั่นคง แล้วก็ความอบอุ่น คุณจะรู้สึกว่ามั่นคงทั้งภายในจิตใจ มั่นคงทางความการกระทำนะคะ การกระทำคำพูด แล้วก็ ภายในจิตใจก็จะรู้สึกว่า ละมุนแล้วก็มีความโรแมนติกมากๆเลย เพราะว่าเป็น Six of Cups คนในอดีตชาติ คุณจะรู้สึกว่าคุณรอคอยใครมานานแสนนานเหลือเกิน สุดท้ายคุณได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ก็ไม่ได้ทำให้เจอคนที่ใช่สักที มันยังไม่ใช่ มันรู้สึกว่าต้องแยกจากกันออกไป นั่นคือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ เรามาชดใช้กรรมให้กับเขา สิ่งที่ผ่านไปก็คือปลดปล่อยมันไป อนาคตเราสามารถที่จะโฟกัสได้ว่าเราจะต้องเจอคนที่ใช่อย่างแน่นอน และถ้าคุณได้เจอเขาแล้วก็คุณจะรู้สึกว่ามั่นคงทั้งจิตวิญญาณ การกระทำแล้วก็คำพูดมากๆเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คนในอดีตชาติ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋านะคะ ว่าคุณได้อะไรนะคะ ได้เลขอะไร เลข4นะคะ เลข4เป็นเลขคู่ค่ะ นั่นคือ เป็นเลขโรแมนติกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเลขคู่เป็นเลขที่สวยงาม คุณก็มีเขา2คน แล้วก็มีลูกน้อยอีก2คนเป็น4คนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอกับเขาเดือน4หรือว่าเกี่ยวพันอะไรกับเลข4ก็ได้นะคะ Oracle Card คุณได้ ความหมายของ diamond นะคะ เพชร คุณเป็นเพชรแท้ในตัวตนของตัวเอง คุณมีคุณค่า คุณมีความหมาย คุณงดงามมากๆ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ดีนะคะ พระเจ้าแล้วก็ แรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานแห่งแรงดึงดูดนะคะ เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณเป็นคนที่มีคุณค่าเลอค่า แล้วก็งดงามมากๆ ดังเพชรเลยทีเดียวนะคะ ไดมอนด์นะคะ เพราะฉะนั้น จงภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ แล้วก็พัฒนาตัวเองเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้ รักและก็ดูแลตัวเองเป็นเพื่อที่จะรอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของเรา คนนั้นเขาก็จะคิดแบบนี้เหมือนกันนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่คือปลายทางที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแบบใด คุณจะได้รักได้โรแมนติกกับคนในอดีตชาติของคุณ แม้ว่าอยู่ห่างไกลแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น ก็ยังคงมั่นคงต่อกันเพื่อที่จะได้มาสร้างความรักความโรแมนติกให้แก่กัน แล้วก็ สร้างเป็นความอบอุ่นความโรแมนติก ในบั้นปลายของชีวิตนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ปลายทางที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแบบใดนะคะ เรามาดูซิ มาแล้วนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็1ไม้เท้า เป็น passion ของ วันแล้วก็เวลา เหมือนเป็นโชคชะตา destiny ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน 1ไม้เท้าเป็น passion ของธาตุไฟนะคะ The Star นะคะ เป็นดวงดาวนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานแห่งจักรวาล แล้วก็ท้องฟ้าที่คุณได้เรียกร้อง ที่คุณได้อธิษฐานภายในใจนะคะ พรหมลิขิต แล้วก็โชคชะตาวันเวลากำลังจะนำพาให้คุณกับเขาได้ พบกันกับรักแท้นั่นเองนะคะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขออีกหนึ่งใบค่ะ ไม่ต้องกลัวคุณจะได้แต่งงานมีลูกนะคะ เพราะว่า The Wheel of Fortune นะคะ วันเวลากำลังดำเนินทางไป คุณจะได้เริ่มติดสิ่งใหม่ๆ ความเร่าร้อน ความลุกโชนภายในจิตใจ คุณจะได้พบกับสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ใหม่ๆนะคะ ทุกคนอาจจะเห็น <laughs> แมลงบินนะคะ เพราะฉะนั้น โชคชะตาค่ะ เดซินี่นะคะ จะนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลย เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นความอดทน ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความที่หวงแหนนะคะ หวงแหนความรัก หวงแหนความรู้สึกซึ่งกันและกัน คุณจะมีความรักความโรแมนติกเกิดขึ้นจากคนที่แตกต่างจากคุณออกไปนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีความต่างในเรื่องของเชื้อชาติ วัฒนธรรม หรือว่าต่างภาษา หรืออายุต่างนะคะ หรือทางไกลก็ได้ คนคนนี้มีความโดดเด่นในวงสังคมของเขา และเป็นคนที่มั่นคงด้วย รักเดียวใจเดียว หวงแหนด้วย หวงแหนความรัก หวงแหนคุณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันมากๆ ดูสินะคะ เป็นคนเท่นะคะ เป็นคนที่เท่ เป็นคนที่บึกบึน เป็นคนที่ขยัน ขยันขันแข็ง อาจจะเป็นคนสูงล่ำนะคะ ตัวสูงตัวใหญ่นะคะ ขยันขันแข็งทำมาหากิน แล้วก็อดทน ถึงจะดูนิ่งๆ ถึงจะดูแบบว่าเฉยๆเหลือเกิน แต่เขามีความมั่นคงแล้วก็รักเดียวใจเดียวมาก เขาจะไม่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีลูกนะคะ การได้แต่งงานนั่นเอง 7 เหรียญ และก็เขาจะมาทำให้คุณได้รู้สึกว่า เป็นความมั่นคงภายในจิตใจสูงทีเดียว เพราะว่ามันจะใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน คุณจะได้เจอกันแล้วก็ตกหลุมรักกันแบบ รวดเร็วแล้วก็กระทันหันมากๆ เหมือนความรู้สึกภายในใจระหว่าง ความลุกโชนอยู่ภายในจิตใจอะค่ะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้พบเจอกันแล้วก็ได้มาตกหลุมรักกัน แล้วเหมือนกับพอได้ตกหลุมรักกันแล้วมันรู้สึกว่า มันเร่าร้อน มันลุกโชนนะคะ มันรุนแรงมากๆกว่ากับความรู้สึกนั้น รู้สึกว่ามันใช่มากๆเลยนะคะ เขาทำไมดู มีราศี ดูเป็นคนที่ดูเท่ ดูดี ดู friendly ดูมีเสน่ห์ ดูออร่าเหลือเกินนะคะ คุณจะรู้สึกแบบนั้น เขาก็จะรู้สึกแบบนั้นกับคุณเช่นกันนะคะ เหมือนกับว่าโชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกัน แล้วมีความแตกต่างกัน แต่มี energy พลังงานจิตวิญญาณที่เหมือนกัน เขาจะรู้สึกหวงแหนคุณมากๆ คุณก็จะรู้สึกหวงแหนเขาเหลือเกินนะคะ แต่ความหวงแหนความกระทันหันความรวดเร็วที่มันลุกโชน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ มันจะรู้สึกมีความห่าง ความนิ่ง เพราะว่าเราจะต้อง เหมือนกับว่าเขาจะต้องดูอะค่ะ เขาจะต้องทำให้รู้ว่าความจริงที่เป็นอยู่ณปัจจุบันกับความรู้สึกที่มันเร่าร้อนขนาดนี้มันรุนแรงขนาดนี้มันใช่หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้วันเวลาแล้วค่อยเป็นค่อยไป แล้วคนคนนี้ขยันทำงานเยอะมากๆ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ และเป็นคนที่มั่นคงด้วยนะคะ มั่นคงรักเดียวใจเดียวแล้วมีความหวงแหนมากๆเลยนะคะ เขาจะมาทำให้คุณแต่งงาน มาแต่งงานกับคุณแล้วก็มีบุตรให้คุณได้มีลูกเห็นไหมคะ คุณจะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มากๆ คุณจะรู้สึกว่ามีความสุขเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆเขา หรือเวลาที่ห่างกันไปคุณก็จะรู้สึกว่ามั่นคงมากๆเลย และคุณสองคนจะรู้สึกว่าหวงแหนความรักหวงแหนความเป็นrelationship อะค่ะ ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มันจะมีแรงดึงดูดตลอดเวลา มันจะมี attraction ด้วยกันตลอดเวลานะคะ เป็นสิ่งที่คุณและเขาเรียกร้องว่าที่จะได้เจอรักแท้คนที่ใช่จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม ปลายทางนะคะ ที่รอคอยจะสิ้นสุดลงแบบใด Heart to Heart Conversation ค่ะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่แตกต่างกันเรื่องของเวลานะคะ แตกต่างในเรื่องของเชื้อชาตินะคะ แล้วก็ หรือว่าจะอายุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่มีความแตกต่างอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็พลังงานที่เรียกร้องอยู่ภายในใจคนทั้งสองคนนะคะ ว่าจะต้องได้พบเจอกันในชาตินี้อีกครั้งหนึ่ง และพอได้พบเจอกันมันรู้สึกว่าปักอกปักใจแน่แหละว่าคนนี้คือคนที่ใช่ เพราะว่า The Wheel of Fortune นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน เขาจะปักลงทันทีว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา คุณก็จะมีความรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วมันจะมีความรุนแรงในเรื่องของอารมณ์เกิดขึ้น แล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่าหวงแหนจนไม่อยากที่จะเสียคุณไป แต่เขาก็จะทำให้รู้สึกว่านิ่งๆ แต่มีความมั่นคง และใช้เวลาที่จะให้คุณได้อยู่ในชีวิตของเขา คือใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขาจะไม่อยากที่จะแตะต้องให้คุณได้รู้สึกเสียใจนะคะ Let your friends help you นะคะ คุณอาจจะเจอเขาผ่านเพื่อน หรือคุณอาจจะมีเพื่อนคอยให้คำปรึกษา หรือว่าเขาอาจจะมาทางเพื่อนก็ได้นะคะ อะไรแบบนั้น หรือเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อย เวลาที่เรารู้สึกท้อนะคะ อาจจะให้เพื่อนเป็นที่พูดคุยแล้วก็ปรึกษานะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าเขาต้องมีสังคมที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมของเขา แล้วก็มีเพื่อนฝูงมากมาย และคิดว่าคุณก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ และแน่นอน ถ้าเป็นคนที่ใช่จริงๆอะค่ะ เขาจะพาคุณเข้าสังคมของเขาอย่างแน่นอน แล้วก็เปิดเผยทุกอย่างไม่ปิดบังนะคะ ใดๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะได้เลขอะไรนะคะ เลข 6 นะคะทุกคน อันนี้เลข 9 เลข 6 นะคะ เป็นเลขคู่นะคะ ได้เลขคู่หมดเลยนะคะ อาจจะเป็นเดือน 6 หรือวันที่ 6 อะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณกับเขามีอะไรเกี่ยวพันกับเลข 6 เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ ปลายทางที่เราคอยจะสิ้นสุดลงแบบใด จะสิ้นสุดลงแบบ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้แต่งงานแน่นอน ถึงแม้การแต่งงานนั้นมันจะช้าค่อยเป็นค่อยไป เขาคนนี้มันเป็นพลังงานของความรู้สึกมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ขยันขันแข็งมากๆ เพราะเขาจะเป็นคนทำมาหากิน คุณก็จะเป็นแม่บ้าน เห็นไหมคะ เป็นแม่บ้าน เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แล้วเขาก็ทำงาน แล้วคุณก็มีลูก แล้วคุณจะได้แต่งงานกับคนที่คุณรัก เป็นโชคชะตาที่นำพากับคุณให้เขาได้มาเจอกัน คุณกับเขาจะสื่อและสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจนะคะ Oracle Card คุณได้ clearing นะคะ negativity นะคะ เหมือนกับว่าเคลียร์ความรู้สึกลบๆออกไปจากใจเรานะคะ ว่าไม่เชื่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อมากพอ แล้วเราก็ success ความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวเอง คุณจะต้องได้พบเจอกับสิ่งที่สวยงามและสิ่งที่พิเศษที่สุดในชีวิตของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น แล้วก็คิดบวกมีพลังงานที่ดี คุณก็จะได้เจอสิ่งที่ดี อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ และนี่คือปลายทางที่เราคอยจะสิ้นสุดลงแบบใดนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนไป คุณจะได้เจอได้พบรักกับคนที่มั่นคงกับคุณ เป็นพ่อบ้านที่ดี เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เพื่อที่จะเลี้ยงลูก เลี้ยงคุณนะคะ ไปจนถึงฝั่งฝัน มีความหวงแหน มีความโรแมนติกซึ่งกันและกัน มี heart to heart ที่สามารถที่สื่อและสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจนะคะ คนกองที่ 3 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงาน แล้วก็เป็นอะไรดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ